ปาดแล้วเบิ่งเห็ดลมพี่น้อง เห็ดลมประเทศฮอลแลนด์ ปาดอีพ่ออีแม่ข่อย ดอกมาเริ่มมาเทิม ย่างไปหาตึงมันอีกพี่น้องมาค้ามันพอ กินได้เด้อนี่ เห็ดลมประเทศฮอลแลนด์ <laughs> แหงขอบคออยู่ ว่า กินได้เด้อนี่พี่น้อง บ้านเฮาก็เอิ้นบักหว้าขี้นกแหละเนาะ เก็บยากมันมีแต่ป่า เข้าไปเก็บมันไปเก็บบ่งไม้พี่น้องจ้ะ มีแต่ป่าน้ำ โอ้ยดกอยู่นะเข้าไปบ่ได้พุ่นท้ายสุเบิ่งพี่น้องพุ่นน่ะ ถุงก็บ่ได้เอามา ว่าขี้นก แล้วเบิ่งหมากอันนี้แบล็คเบอร์รี่พี่น้อง แบล็คเบอร์รี่ พากันมาเที่ยวอยู่ประเทศฮอลแลนด์พี่น้องฮอลแลนด์อยู่เนเธอร์แลนด์นั่นแหละ <laughs> พ่อใหญ่ว่าโอ้ยซั่น บ่ไปเล่นน้ำนำเลา ออกมาย่างอันข้างเพราะว่ามาแคมปิ้งนะพี่น้องเป็น ใกล้ๆกับป่าเลยแหม อยู่ใกล้ๆกับป่าเขาก็เลยย่างออกมาเลาะเล่น อืม เห็นหมากอันนี้ก็เลยเก็บเอาพี่น้อง หมากอันแบล็คเบอร์รี่ เก็บไปให้พวกเด็กน้อยกินก่อน พวกอันเพื่อนบ้านเขาเจ้าก็ จอง จองอันบ้านมันเป็นมันเป็นอันส่วนตัวนะพี่น้องเป็นเป็นแคมปิ้งส่วนตัว เป็นหลังเป็นหลังเป็นบ้านเป็นหลัง นัดกันมา เดี๋ยวเก็บหมากอันนี้ไปให้เด็กน้อยก่อน อืม หวาน ปุ่นนะลูกลูกพี่น้อง ใครยวนผัวเล่าหูจัก เมียมักเขามัก ป้ามาหาพานมาอยู่บ่งน้ำปอกน้ำปลา อืม นะมักดกดก ย่างมาเลาะเล่นมันอยู่ใกล้นี่พี่น้องนี่อุ้ยเหี่ยหมดละ หวานแท้วะมันสุกเพี้ยคักแล้วเนาะ เก็บให้เด็กน้อย ประเทศฮอลแลนด์ <laughs> ดงป่าประเทศฮอลแลนด์พี่น้องจ๋า <laughs> ป่าประเทศฮอลแลนด์ <laughs> เบิ่งบักหว้าน้อยพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบักหว้า อันนี้ก็กินได้เด้อจ้ะนี่ นี่ กินได้ ก็เพิ่งออก ขมๆจักหน่อย แล้วแต่ผู้มักเนาะ ขมๆหวานๆมันขมดอกฝาดๆนะขมๆฝาดๆ กินได้จ้ะ อืมดกคัก พูดนะ ดกโพดดกโพ บักโมบักแตงบ่จะคำสิเก็บยายแม่ บ้านเขาก็เอิ้นบักหว้าแหละนี่พี่น้องบักหว้าขี้นก <laughs> มาหาย่างเล่น อยู่จาก อาทิตย์นึงก็กลับแล้วพี่น้องจ๋า ดกเนาะ บ่จักคำจะเก็บ ผลไม้ป่า พ่อกับลูกไปเล่นน้ำ <coughs> ไอ้เมฆก็ว่าสิไปเล่นอยู่ดอกแต่ว่ามื้อนี้ยังบ่ลงไปอยู่ บ่ฮู้จักหม้องสิไปเก็บเห็ดจักอยู่ไสแล้วป่าทางประเทศฮอลแลนด์นี่เนาะพี่น้องเนเธอร์แลนด์นี่ข้อยบ่รู้จักป่าเห็ดเด้ จักป่าเห็ดเขาเจ้าอยู่ทางไหนบุ เก็บเอามาอันนี้ไปกินกัน อืมพอแล้วล่ะ บ้านเขาก็เอิ้นบักหว้าแล้วนี่บักหว้าขี้นกบักหว้าน้อยนี่ มือแหล่เบิดแล้ว พอละ พุ่นหลายโพดพี่น้อง หลายหลายพุ่น ก็คือใบบักหว้าบ้านเฮาเหรอพี่น้องคือคือ คือใบบักหว้าบ้านเฮาอยู่ประเทศไทยล่ะนี่ อืมหน่วยเพิ่นน่ะนี่ อืม พู้นนะพี่น้องหม้องข้อยพักนะพู้นนะมันเป็นแคมปิ้งส่วนตัวพู้นพู้นนะบ้านเป็นหลังเป็นหลังพู้นนะ มันติดกับป่าเนาะ ผู้ใดสิมักอยู่จั่งใดที่จริงมักอยู่แถวแถวแถวป่านี่แหละแต่ว่าบ่ค่อยอยู่เข้าไปทางในโพดเพราะว่าทางนอกนี่มันบ่ว่างแหมพี่น้องจ๋าทางนอกมันบ่ว่าง อืม ข้อยเลยบ่มาย่างเบิ่งมันแห้งโพด คือเป็นตามีเห็ดออกแท้ซั้นแห้งขอบคออยู่คือสิบ่มีดอกเห็ดพี่น้องข้อยเข้าไปเบิ่งในป่าแล้วบ่มี โอ้ย แห้งโพดแห้งโควะ อืม พู้นน่ะบ้านพู้น โอ้ผักติ้วตัวนี้เก็บไปก่อนนะ นี่ กินผักติ้วฮอลแลนด์ก่อนเด้อพี่น้อง มันสิสมคือประเทศเยอรมันบ่ผักติ้วฮอลแลนด์นี่ เยอรมันคือสมคักแท้ เอาไปกินกับ นั่น ถ้าอยู่หม้องพักก็มีหม้องเฮ็ดกินคือบ้านนี่ล่ะพี่น้อง ผักติ้วฮอลแลนด์ <laughs> บ่แม่นประเทศเยอรมันเด้อพี่น้องประเทศฮอลแลนด์นี่มาเก็บผักอยู่ไอ้มาพักผ่อน เอาอีกก่อนมาพักผ่อน อืม อันนี้มันผักอันนั้นนี่ ยังก็ชาบกาเบยก็เคยเก็บอยู่ของบ่เอาดอกเอาแต่ผักติ้วนี่กินกับแจ่วนี่พี่น้องนี่ คุณมองพอยผัก ย่างออกมา มาเด้อพี่น้องมาชมบรรยากาศประเทศอันนิวซีแลนด์ นิวซีแลนด์เพิ่นว่าเนเธอร์แลนด์ หรือว่าฮอลแลนด์น่ะพี่น้องเนี่ยบรรยากาศจะถ่ายสู่เบิ่ง มาแต่ก่อนบ่ได้มาเฮ็ดคลิปจักเที่ยเด้พี่น้องมาแต่โดนแล้วบ่ได้มาเฮ็ดคลิปบ่ได้มานอนอยู่เป็นคืนจังซี่เนาะ นี่เฮามานอนอยู่เป็นคืน อืม ย่างไปนำกันพี่น้อง อือเดี๋ยวเอาอีกก่อน อัน ข่อยบ่ลืมหยังดอกพี่น้องข่อยเหลียใจหลายข่อยจ่มให้พ่อใหญ่เนาะ ข่อยแต่งของมื้อ อัน มื้อมาน่ะมื้อแรกน่ะ ข่อยลืมหม้อหุงข้าวมา อืม ข่อยลืมหม้อหุงข้าว บ่ได้กินข้าวละ อันมีปลาร้าเอ้ยมีแจ่วบองมานำอยู่ ข่อยลืมหม้อหุงข้าวจักแต่งหยังต่อแต่งหยังนะลูกก็พ่อลูกสองคนพู้นพี่น้อง เขาบ่ได้แต่งให้เราเนาะ ยากคือหยังนี่ แต่แม่แต่งผู้เดียว อันนั้นเอานี่เต็มรถหนึ่ง นี่ก่อนนี่ก็งามนี่แหละเอาก่อนก่อน มะขามมันแซ่บ <laughs> มะขามมันแซ่บกว่าผักติ๋วเยอรมันผักติ๋วฮอลแลนด์ <laughs> พี่น้องหม้องพักนะ ถ่ายสู่เบิ่งจากบ้านเป็นหลังเป็นหลังสิหลังไผหลังมันสินะพี่น้องนี่ นี่เป็นหลังสินะส่วนตัวจ้ะ อันนี้มันดอกผักบุ้งนี่นี่พี่น้องดอกผักบุ้งฝรั่งงามงาม ดอกผักบุ้งฝรั่ง งามนะ มันเป็นดอกนะ อืมมันหมากหลายคัก อืม นี่ก่อนคืองามคักแท้ เก็บมันก็พอละออกไปละ บ้านเป็นหลังเป็นหลังพูนพี่น้องเป็น บ้านเป็นหลังเป็นหลัง เด็กน้อยมันพากัน ตกปลา เป็นส่วนตัวหลังไผหลังมัน ถ่ายสู่เบิ่งพี่น้อง <laughs> มาพักผ่อนจ้ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องมาเลาะเบิ่ง เลาะเบิ่งถ่ายนั่นถ่ายนี่สู่เบิ่งจ้ะ